โจทย์ให้พหุนามมาคือ x กำลังสองบวกสี่รากที่สองของ เจ็ด x บวก c เป็นกำลังสองสมบูรณ์เมื่อ c มีค่าเท่าใด จากสูตรกำลังสองสมบูรณ์มีสูตรอยู่ว่า a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง ซึ่งจากสูตรเมื่อเทียบกับพหุนามที่โจทย์ให้มานะเราจะพบว่า c เนี่ยมันก็คือ b ยกกำลังสองนั่นเอง ทีนี้เราจะมาหา b กันว่ามีค่าเท่าใด แล้วเรา b ยกกำลังสองมันจะได้ c มาดูที่พจน์กลาง พจน์กลางเนี่ย สอง เอ บี เนี่ยมันก็คือ สี่ รูท เจ็ด x นั่นเอง ซึ่ง x ก็คือหน้า ดังนั้นเนี่ยหน้าหรือ a นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย b ก็จะเท่ากับนำสองไป สอง x ไปตัดทอนกับ สี่ รูท เจ็ด x ก็จะเหลือ สอง รูท เจ็ด ดังนั้น b ซึ่งเท่ากับ c ซึ่งเท่ากับ b กำลังสองเนี่ยก็จะเท่ากับ สอง รูท เจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง สองกำลังสองได้สี่ รูทสอง รูท เจ็ด ยกกำลังสองได้เจ็ด สี่ เจ็ด ได้ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้น c จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด